สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้นะครับผมจะพาเพื่อน FC นะครับ มาเบิ่งเทคนิคนะครับในการที่จะเอาขนุนนะครับไว้นะครับ ซึ่ง เป็นขนุนที่ปลูกใหม่นะครับ3 ปีนะครับ2-3 ปีนะครับเริ่มให้ผลผลิตนะครับ การที่จะเลือกไว้นะครับ ในกิ่งนี่ครับ ว่าจะเอาไว้หลายขนาดใด บางคนนะครับเห็นลูกออกมาหลายนะครับดกก็เอาไว้หลายนะครับ ซึ่งเป็น เรื่องที่เข้าใจผิดนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้อง รู้จักนะครับว่าการ ดูแลนะครับ ผลไม้เพิ่งอายุบ่หลายเราจะเอาไว้บ่หลายนะครับ กิ่งละผลนะครับจะเฮ็ดให้ ขนุนเฮานี่ก็บ่โทรมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าการแต่งกิ่ง แล้วก็เอาขนุนไว้นี่บ่ หลายหน่วยนะครับต่อกิ่งนะครับนี่ครับ เพื่อน FC เห็นนะครับ เขาจะสมบูรณ์นะครับเอาไว้กิ่งหนึ่ง ครับผม กิ่งละลูกนะครับก็จะ เฮ็ดให้ ผลสมบูรณ์ โดยรวมละมันดกเกินไป มันจะเลี่ยงนะครับ จะเลี่ยง ผลเนี่ยบ่ไหวนะครับ ตัวใดบ่ สมบูรณ์ก็ตัดออกครับ แบบบ่ตัดออกแล้วเราเอาไว้แต่หน่วยสมบูรณ์นะครับ ครับผม แล้วก็การแต่งกิ่งนะครับเอาไว้เนี่ยครับ ปกติเป็น10กว่าหน่วยนะครับ แต่ผมจะเอาไว้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับว่าเรา ดูแลนะครับ ขนุน กิ่งละต้นนะครับเนี่ย ดูแลขนุนนะครับ เอาไว้ให้เหมาะสมครับ ผมเอาไว้3หน่วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับว่าขนุน เนี่ยเขาออกในกิ่งนะครับ เอาไว้ เป็นขนุนอายุบ่หลาย ถ้าอายุหลายลำต้นใหญ่เฮาก็จังว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ให้เพื่อน FC เห็นนะครับ เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อน FC ก็ เอาไว้นะครับ อย่าให้ดกหลายครับ ถ้าดกหลายจะมีผลต่อการไปเลี้ยงหน่วยเขาเฮ็ดให้ยวง ของขนุนนี่นะครับบ่ใหญ่นะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ทวายปีเดียวนะครับ ต้นเตี้ยต่ำติดดินก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ไวนะครับตัวนี้ ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นพันธุ์ทองประเสริฐนะครับที่ผม ตัดแต่งไว้นะครับ มีโอกาสได้ไปดูแลสวนนะครับขนุน ก็อยากแนะนำเพื่อน FC นะครับว่าการที่จะเลือกขนุนไว้เนี่ยอย่าเอาไว้หลายนะครับ เลือกหน่วยบ่สมบูรณ์ออกนะครับกินดิบก็ได้ครับไปซุปนะครับในซุปบักหมี่นะครับ จังซี่นะครับ แต่นี่ก็เลือกไว้หน่วยที่สมบูรณ์นะครับ ตามปริมาณของกิ่งนะครับว่าจะเลี้ยงไหวบ่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง ทองประเสริฐนะครับตัวนี้เป็นทวายปีเดียวนะครับ ใบทวายปีเดียวนะครับ ครับนี่ก็เป็น ขนุนพันธุ์ทองประเสริฐนะครับที่ผ่านการตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งจะเลือกไว้นะครับกิ่งละหน่วยนะครับ เพื่อให้ผลเขาสมบูรณ์ นะครับ แล้วก็ กิ่งเขาจะเลี้ยง ได้ไหวนะครับยวงข้างในก็จะใหญ่นะครับ นี่เป็นขนุน3ปีนะครับ ฉะนั้นแล้วเพื่อน FC นะครับที่มีไม้ผลโดยเฉพาะขนุนนะครับก็สามารถที่จะ นำเทคนิคไปปรับใส่กับสวน ตัวเองได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อน FC นะครับ และเพื่อนเกษตรกรนะครับที่มีใจหัก ทางการเกษตรนะครับ จังใดก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปและก็บ่พลาดโอกาสนะครับในการรับชมคลิปดีๆสาระดีๆนะครับ ที่ได้นำเสนอนะครับ ให้กับเพื่อน FC และเกษตรกรนะครับจังใดก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ